ให้ป๊าป๊าช่วยตัด ช่วยตัด กิ่งมะม่วง ทำปุ๋ย แล้วก็มาหมกตรงนี้ วาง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 ตรงนี้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวทับ เพราะเรา เพราะว่ามันจะหมดรุ่นแล้ว กิ่งมะม่วง ก็ตัดแต่งให้มันโล่งๆโปร่งๆหน่อย อ่ะเอื้อมถึงอ่ะถ้าป้าเอื้อมถึงอ่ะติดตัดเลย สองคนตายายช่วยกัน เดี๋ยวมีคนมาแซวอีก สองคนตายายอะไรเห็นทำเห็นป้าทำอยู่คนเดียว <laughs> เราถ่ายไง เออฮะป้าตัดเออระวังระวัง ป้าป้าระวังนะ เออเอาวางไว้ตรงนั้นเลยก็ได้เออเออ เออตรงนั้นเลยก็ได้ ถ้าป้าเอื้อมถึงอ่ะตัด เออ นั่นแหละ ป้าสูงหน่อยไง ดึงแล้วก็ตัดดึงแล้วก็ตัด ช่วยกันเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีนะพวกต้นไม้ใบไม้ของพวกเราเนี่ย สามารถเป็นปุ๋ยชั้นดีนะ ถ้าป้าเอื้อมมือถึงป้าก็ตัดให้หน่อย ยุงเยอะ เออเดี๋ยวเก็บเอง โอเค เอาดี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  เอา โอเค พอละ พาดูป๊าป๊าเราตัด